สวัสดีค่ะ มังงะ เรื่อง Who are you ตอนที่ สิบเจ็ด ก่อนอื่นเลยก็ขอขอบคุณเพจผู้แปลกีวีมังงะสบายๆ และสำหรับคนที่อยากเข้าไปอ่านเรื่องนี้เอง สามารถติดตามอ่านได้ที่เพจผู้แปลนะคะ เยี่ยวเยี่ยวจะเป็นเด็กดีนะครับ อย่าทิ้งผมเลย เยี่ยวเยี่ยวน่าสงสารจังเลย ท่านฝูซ่างลองคุยกับเขาดูสิคะ อืม ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ถ้าเกิดว่าเยี่ยวเยี่ยวเป็นเด็กดี ก็ไม่มีใครทิ้งหรอกนะ ช่างเถอะ ไม่ต้องพูดดีกว่ามั้งนะ ฉันเลือกคนมาผิดหรือเปล่าเนี่ย อย่า อย่าตีผมเลย ขอร้องแล้วนะ ผมเป็นเด็กดี ไม่ต้องกลัวนะ ถ้าฉันอยู่ด้วยน่ะ จะไม่มีใครมารังแกเยี่ยวเยี่ยวได้เด็ดขาด ฉันจะปกป้องเธอตลอดไป ดีขึ้นหรือยังนะ ท่านฝูซ่าง ท่านทำอะไรอ่ะ ก็เธอบอกให้ฉันหาวิธีทำให้เขาสงบไม่ใช่หรอ ปกติแล้วแม่ๆเขาก็ทำกันแบบนี้นี่นา มันไม่ปกติตรงไหนอ่ะ จะปลอบเด็กๆยังไงดีคะ ก็ต้องจุ๊บเขา กอดเขา แล้วก็เล่นกับเขาค่ะ เออ ท่าทางจะได้ผล เธอดูสิ ตอนนี้เขาสงบลงไปเยอะเลยนะ เหลือแค่หน้ายังแดงอยู่ แต่เขาเหมือนไม่รู้สึกเจ็บปวดอีกแล้วล่ะ เหมือนว่าเมื่อกี้เขาจะฝันร้าย ท่านฝูซ่างนี่เก่งจังเลย เมื่อกี้พี่จุ๊บฉันเหรอ เป็นเพราะว่าฉันป่วยงั้นเหรอ ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริง งั้นฉันก็จะหายป่วยให้ช้าที่สุด ฉันจะได้มีโอกาสใกล้ชิดพี่แบบนี้อีกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ หรือว่าต้องทำแบบนี้เท่านั้น แต่สิ่งที่เขาหวังว่าเขาจะหายป่วยอย่างช้าๆ เพื่อที่จะได้ใกล้ชิดกับฝูซ่างนั้นก็ดับลงอย่างรวดเร็ว ร่างกายของเขาฟื้นตัวได้อย่างดีมาก และแล้วก็ถึงวันที่ต้องไปเรียนหนังสือ เดี๋ยวพี่ไปส่งเองนะ ไม่ต้องตื่นเต้น ครับ ลูกพ่ออยู่ห้องหนึ่งใช่ไหม เดี๋ยวพ่อไปซื้อกระบอกน้ำให้ดีไหม ท่านฝูซ่างดูนั่นเร็ว นางเอกของเรื่องมาโน่นแล้ว นางเอกอะไรอีกอ่ะ ก็นางเอกของเรื่องนี้ยังไงล่ะ เป็นรักแรกของพระเอกกับพระรอง เธอชื่อเฉินลู่ซี ผู้หญิงที่ทำให้ทั้งสองคนต้องทะเลาะกันจนต้องมาฆ่ากันเองอะนะ อืมอืมเอาบทมาให้ฉันดูทั้งหมดด้วยนะ ได้เลยค่ะ ในที่สุดท่านฝูซ่างก็ยอมอ่านแล้ว เราได้จัดทำตามคำขอของคุณแล้ว บทกำลังส่งไป กรุณากดยอมรับ เฉินลู่ซีเป็นเด็กที่อบอุ่น และเป็นลูกสาวคนเดียว จิตใจดีร่าเริง เป็นที่รักของเพื่อนๆทุกคน สู้เหยียนซุยกับเฉียวเย่ว์ก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วย ลู่ซีเปรียบเสมือนแสงสว่าง แต่ทำให้เขาทั้งสองต้องเข้าไปสู่ความมืดมิด และเธอก็กลายเป็นหนทางรอดเดียวของเขาทั้งสองคน ปีใหม่ทั้งที่จะไม่กินเกี๊ยวได้ยังไง ฉันกินเป็นเพื่อน ฉันไม่มีคนคอยอยู่ด้วย ตอนปีใหม่มาหลายปีแล้วนะ อาเยล เลิกนั่งอยู่ตรงนั้นได้แล้ว มากับฉันเดี๋ยวนี้ อืม อย่างไรก็ตาม เมื่อวันเวลาผ่านไป แต่ยังไม่มีอะไรที่มันชัดเจน พวกเขาก็วนลูปอยู่ในห้วงแห่งรัก นับวันก็ยิ่งตกหลุมลงไปเรื่อยๆ ลูซี นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เธอเลือกเขาไม่เลือกฉันงั้นเหรอ สู้เหยียนซุย นายอย่ามาขู่เธอแบบนี้สิ ท่าทางของเธอก้ำกึ่งแบบนี้ ทำให้เขาทั้งสองคนเข้าใจผิดกันมากขึ้นเรื่อยๆ ฉัน เพราะฉะนั้นมันก็เลยมาถึงจุดที่ต้องแตกหัก คนที่เธอชอบคือฉัน และฉันก็จะไม่มีวันเปลี่ยนไป เธอเป็นของฉันต่างหาก ใครก็ไม่มีทางแย่งเธอไปจากฉันได้ จนกระทั่งจุดจบของเรื่องนี้ก็มาถึง พวกนายเลิกตีกันได้แล้ว ต้องเดือดขนาดนี้เลยเหรอ ไม่เห็นเข้าใจเลย
แล้วท่านจะไปเข้าใจอะไรล่ะ นางเอกอย่างเฉินลู่ซีเนี่ย เธอเป็นคนที่ให้ความอบอุ่นกับเขาทั้งสองคนเลยนะ
ก็แค่ขาดความอบอุ่นก็พูดมาตามตรงไหม จะพูดยาวเพื่อ อ้อ ใช่ นี่ฉันต้องรอจนเขาโตก่อนใช่ไหม แล้วก็จะหายไปใช่ปะ
ใช่ค่ะ นี่มันก็เป็นตอนจบที่นายท่านรออยู่ไม่ใช่หรอ
นี่ฉันต้องทนลำบากมาตั้งนาน เพื่อที่จะเลี้ยงผู้ชายสองคนและไปเป็นสามีคนอื่นเนี่ยนะ
ก็ไม่ขนาดนั้นไหม รอให้ภารกิจจบแล้ว พวกเราสองคนก็ค่อยถอยออกมา แล้วมันก็จะเป็นความภาคภูมิใจของนายท่านเลยนะ
ในเมื่อมันเป็นอย่างนี้ แล้วทำไมฉันถึงรู้สึกไม่สบายใจเลยแฮะ พี่คะ พี่ช่วยอะไรหน่อยได้ไหมคะ แม่หนูไม่อยู่ พอดีผมหนูหลุด พี่ช่วยหนูมัดผมหน่อยได้ไหมคะ แล้วทำไมนางเอกถึงมาหาฉันล่ะเนี่ย
พี่คะ พี่มัดผมให้หน่อยได้ไหมคะ
โอเค ยายนี่ใครเนี่ย ขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่ พี่ทั้งสวยแล้วก็ใจดีอีกด้วยอ่ะ เออ ไม่เป็นไรจ้า พี่มัดผมสวยจังเลย หน้าตาพี่ก็สวยมากๆด้วย หนูชอบพี่จังเลยค่ะ ในเรื่องบอกว่านางเอกเป็นเด็กร่าเริง นิสัยดี แต่ฉันว่านี่มันมากไปหน่อย เยนี่บอกว่าเธอชอบพี่งั้นเหรอ ดูท่าทางฉันน่าจะมีศัตรูเพิ่มอีกคนซะแล้วล่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่อง Who are you ตอนที่ สิบเจ็ด อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ